ฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระแอ สระแอ คอควายบวกสระแอ อ่านว่า คอแอแค กอไก่บวกสระแอ อ่านว่า กอแอแก ขอไข่บวกสระแอ อ่านว่า ขอแอแข พอพานบวกสระแอ อ่านว่า พอแอแพ มอม้าบวกสระแอ อ่านว่า มอแอแม ตอเต่าบวกสระแอ อ่านว่า ตอแอแต สอเสือบวกสระแอ อ่านว่า สอแอแส ผอผึ้งบวกสระแอ อ่านว่า ผอแอแผ หอหีบบวกสระแอ อ่านว่า หอแอแห ชอชิงบวกสระแอ อ่านว่า ชอแอแฉ ปอปลาบวกสระแอ อ่านว่า ปอแอแป นอหนูบวกสระแอ อ่านว่า นอแอแน ยอยักษ์บวกสระแอ อ่านว่า ยอแอแย ออ่างบวกสระแอ อ่านว่า อแอแอ งองูบวกสระแอ อ่านว่า งอแอแง ทอทหารบวกสระแอ อ่านว่า ทอแอแท ดอเด็กบวกสระแอ อ่านว่า ดอแอแด ลอลิงบวกสระแอ อ่านว่า ลอแอแล บอใบไม้บวกสระแอ อ่านว่า บอแอแบ